พัดสีนิปปอนเพนต์กับเฉดสีมากที่สุดถึง สองพันสามร้อยสามสิบแปด เฉดสี สีสวยตรงปกตอบทุกอารมณ์ ไม่ว่าคุณต้องการโชว์ passion ด้วยสีแดงเฉดใด สีแดง up look เฉี่ยวจากลิปสติกแท่งโปรด สีแดงกำมะหยี่หรูหราของกล่องแหวนมั่น สีแดงทรงพลังของใบเมเปิลในฤดูที่คิดถึง สีแดงเผ็ดร้อนของพริกสด สีแดงโดดเด่นของกระโปรงพลีทแบรนด์ดัง สีแดงทรงเสน่ห์ของเรดมาตินี่สุดเฉียบ สีแดงของกุหลาบสดที่บานเต็มที่ในวันที่ดีที่สุด สีแดงลุ่มลึกชวนหลงไหลของพัดที่พับซ้อนอย่างประณีต หรือจะเป็นสีแดงผนังห้องที่คุณดีไซน์ จนสะท้อนตัวตนที่ยากหาใครเหมือน เพื่อตอบโจทย์ทุกเฉดสีได้อย่างอิสระ เราจึงคิดค้นและสร้างสรรค์มากถึง สองพันสามร้อยสามสิบแปด เฉดสี พัดสีนิปปอนเพนต์ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านสีเพื่อคุณ